เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้วกรุณาลงจอดและเติม
เราก็จะมาดูในเรื่องของการใช้ อาร์ทีเคของกรมที่ดินฟรี
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
นะครับ ตอนนี้นะครับในเรื่องการใช้ RTK ของกรมที่ดินเนี่ยเราต้องมีอินเทอร์เน็ตตลอดนะครับ ในการใช้งานเนาะในช่วงเวลาการบินนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นสัญญาณ จี เอ็น เอส เอส อยู่นะครับของ จี พี เอส อยู่นะครับ นี้เราจะไปตั้งค่าไงครับ ไปกดที่ฟันเฟืองตั้งค่าเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ RTK นะครับ จากนั้น อ่าเปิดการวางตำแหน่งของ RTK นะครับ ตัวนี้เราก็จะมาที่แก้ไขนะครับ ซึ่งในช่องนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นรหัสที่เราได้มาจาก อของ กรมที่ดินนะครับ ที่เราส่งอีเมลไปขอนะครับ เราก็มาลงรหัสหรือ password อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด ห้า หัวข้อนะครับ แล้วก็กดตกลง นะครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับ เพื่อรอสัญญาณขึ้นว่า ตอนนี้คำว่า RTK ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้ บางครั้งก็ต้องรอสัญญาณ บ้างนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเรารอสัญญาณก่อนนะครับ
สลับกลับเป็นการวางตำแหน่ง RTK
อ่าตอนนี้สัญญาณอาร์ทีเค
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปสร้างแผนที่นะครับ จุดที่เราจะบินเนาะในแปลงนั้นๆนะครับเอาสมมติสมมติตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ผมไปที่เพิ่มนะครับ
บันทึกจุดด้วยเครื่องหมายกากบาทเพิ่มจุดภายในพื้นที่ที่ทำแผนที่เพื่อความแม่นยำยิ่งขึ้น
เพิ่มตรงนี้นะครับทำแผนที่นะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
อ่าตรงนี้เราก็จะได้แผนที่สำหรับ โดรนที่จะขึ้นไปถ่ายภาพแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ความสูงประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ในเรื่องของข้อควรระวังของ RTK ในการไปถ่ายภาพก็เรื่องของแรงลมนะครับ พี่ๆนะครับ ถ้าแรงลมมากผมก็ไม่แนะนำใช้ RTK นะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกครับผม โดรนอ่ะก็กดวิงบอลโดรนก็บินขึ้นแล้วก็ไปถ่ายภาพลงมานะครับ จากนั้นเราก็ ดำเนินการในเรื่องของวาดแผนที่ ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปบินในตำแหน่งของ RTK เช่นเดิมนะครับ ข้อสำคัญนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ